ค่ะแล้วก็ช่วงนี้ไปติดตามภารกิจ
ค่ะ
ค่ะนะคะของทางด้านของ
ค่ะ
กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย-ดาร์ฟูร์โดยทีมข่าวภาคสนามค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะไปติดตามกองร้อยทหารช่างกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย-ดาร์ฟูร์กับความสำเร็จในการสำรวจและขุดเจาะน้ำบาดาลณฐานปฏิบัติการเมืองมุกจ้าประเทศซูดานไปติดตามกันครับ
น้ำคือสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิต โดยเฉพาะในสถานที่ที่แห้งแล้งแบบนี้ การค้นหาแหล่งน้ำจึงเป็นหน้าที่ของผู้ที่เชี่ยวชาญเท่านั้น ตอนเจาะน้ำบาดาลกองร้อยทหารช่างกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย-ดาร์ฟูร์ภารกิจที่ท้าทายความสามารถไปติดตามพร้อมกันครับ
การสำรวจค้นหาแนวแตกของเปลือกโลก ซึ่งเป็นแนวที่น้ำชั้นใต้ดินไหลผ่าน และขุดเจาะได้ง่าย เป็นสิ่งแรกที่ต้องดำเนินการ ต่อไปเป็นการปรับพื้นที่นำรถขุดเจาะพร้อมอุปกรณ์ชนิดต่างๆ เข้าประจำที่ การขุดเจาะเริ่มจากแนวพื้นดิน แนวชั้นหิน จนถึงแหล่งน้ำ ระบบการขุดเจาะเลือกใช้ได้2ระบบ คือการใช้ลมอัดผ่านหัวเจาะ และการใช้น้ำโคลนผสมเบนโทไนต์อัดผ่านหัวเจาะ โดยหัวเจาะ Deadwit Hammer ใช้ครั้งแรกเมื่อเปิดบ่อ แล้วเปลี่ยนเป็นหัวเจาะ Downhole Hammer เพื่อเจาะผ่านชั้นหิน และเมื่อพบชั้นน้ำใต้ดิน จึงเปลี่ยนมาเป็นหัวเจาะ Rockbit Hammer เพื่อคว้านบ่อให้กว้างขึ้น สุดท้ายเป็นการซีลข้างบ่อเพื่อป้องกันน้ำจากพื้นดินซึมผ่านลงไปเจือปนกับน้ำภายในบ่อ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการเน่าเสียได้ เทคอนกรีตด้านข้างของท่อจนถึงปากท่อ ต่อจากชั้นกรวดที่อัดลงไปก่อนแล้วด้านล่าง ทางนี้ชั้นกรวดที่ได้อัดลงไปก่อนแล้ว จะทำหน้าที่กรองตะกอนของน้ำใต้ดินที่ไหลเข้าบ่อ ร้อยโทเกียรติสกุลมลิสุวรรณผู้บังคับตอนเจาะน้ำบาดาลได้กล่าวถึงการขุดเจาะว่า
ในการขุดเจาะน้ำบาดาลในแต่ละพื้นที่ปัญหาแตกต่างกันไปอยู่แล้ว ปัญหาพื้นที่ในซูดานที่พบ ประเด็นหลักเป็นพื้นที่ใหม่สำหรับตัวกับผม ไม่เคยรู้ชั้นดิน ชั้นหิน ชั้นทรายมาก่อนเลยว่าเป็นลักษณะอย่างไร แม้กระทั่งชั้นน้ำก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีชั้นไหนบ้าง แต่ละชั้นห่างกันเท่าไหร่ หรือมีชั้นเดียวแล้วก็หมดไป ซึ่งในบ่อที่ 1 และบ่อที่ 2 ปัญหาที่พบประเด็นหลักก็คือ พบหินไหลในชั้นน้ำ ซึ่งทำได้ยากในการขุดเจาะน้ำบาดาลและการลงท่อกรุหรือท่อสกรีนครับ
ความสำเร็จของการสำรวจและการขุดเจาะครั้งนี้ ได้รับคำชมเชยจากฝ่ายส่งกำลังบำรุง หรือเจล็อกของยูนามิดเพราะในพื้นที่บริเวณนี้ได้เคยมีการสำรวจและขุดเจาะหลายครั้งแล้ว แต่ไม่ประสบความสำเร็จ นับว่าความสำเร็จในครั้งนี้มาจากประสบการณ์และความสามารถของผู้บังคับตอนเจาะน้ำบาดาลและกำลังพล ซึ่งควรได้รับการยกย่อง นี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จของทหารไทยที่ได้สร้างชื่อเสียงและความเชื่อมั่นให้กับต่างชาติในภารกิจรักษาสันติภาพในประเทศซูดาน จ่าสิบเอกอภิชาติจงอริยตระกูลถ่ายภาพ ผมสิบเอกบรรพตกิ่งก้าน รายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้า เมืองมุกจ้า ประเทศซูดาน
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ค่ะคุณไอรินเรามีรายงานข่าวมาแล้วนะคะกรณีของ2คนไทยที่ตอนนี้ทางด้านของศาลกัมพูชามีคำพิพากษาออกมาแล้วค่ะเมื่อเวลา
ค่ะ
18:45 น.ที่ศาลพนมเปญกัมพูชานะคะได้อ่านคำพิพากษาตัดสินจำคุกนายวีระสมความคิดเป็นเวลา 8 ปีนะคะปรับ 1.8 ล้านเรียวค่ะในขณะที่นางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ให้จำคุก 6 ปีนะคะปรับเป็นเงิน 1.2 ล้านเรียวใน 3 ข้อหาตามที่อัยการยื่นฟ้องโดยไม่รอลงอาญาค่ะนอกจากนี้ศาลก็ยังให้ยึดโทรศัพท์กล้องวิดีโอเทปบันทึกเสียงแล้วก็สมุดบันทึกของนายวีระ2เล่มให้ตกเป็นของทางการกัมพูชาซึ่งภายหลังจากอ่านคำพิพากษานะคะศาลก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายวีระและก็นางสาวราตรีเข้าเรือนจำไปสอดทันทีค่ะนี่คือล่าสุดนะคะที่เราได้รับรายงานเข้ามาค่ะ
ค่ะ ก็เป็นผลล่าสุดนะคะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีการอุทธรณ์กันต่อไปอย่างไรนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าข่าวกีฬาค่ะ
ค่ะ ค่ะ